มเวลาชีวิตลดลง ฉะนั้นเลิกเสียดายอดีตที่แก้ไขไม่ได้ และทำข้างหน้าให้ดีที่สุด พุทธเจ้าท่านให้เราตัดอดีตนะ ละอนาคตกำหนดปัจจุบัน พระอาจารย์พูดอยู่เป็นประจำว่าอดีตมันจะเปรียบเสมือนกับคมมีดที่จะมากรีดใจเรา เขาด่าเขาว่าเราเมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อปีที่แล้ว คนด่าคนว่าเขาตายไปแล้วเขานอนหลับหลงลืมไปแล้ว แต่เรายังไปเก็บเอามาคิดนิยมก็เปรียบเสมือนกับมาซ้ำเติมตัวเองแหละ เหมือนกับเอามีดแหลมๆมาแทงตัวเองเนี่ย ถามว่าใครเจ็บก็เรานี่แหละ เขาไม่ได้เจ็บเลย ฉะนั้นคนส่วนมากทุกวันนี้นี่ ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะอดีตที่ผ่านมาแล้วแก้ไขไม่ได้ แล้วทุกข์เพราะอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ก็กังวลไป ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงให้เราดึงใจมาอยู่กับปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันดีอดีตมันก็จะดี อนาคตมันก็จะดีเอง ฉะนั้นเวลาชีวิตลดลงเลิกเสียดายอดีตที่แก้ไขไม่ได้ และทำข้างหน้าให้ดีที่สุด นะโยมนะ